สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพชรค่ะ เพชรจะมารีวิวการขูดลมของเพชรเมื่อวานนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้าง ผ่านไป1คืนและวันนี้ตื่นเช้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนะคะ เพชรเริ่มทำตอน 9:30 เช้าค่ะเพื่อนๆ ประมาณ 9 โมงเช้า ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ รวมทั้งนวดแขนนวดขาด้วยค่ะเพื่อนๆ คนที่ทำให้เพชรนี่ก็เป็นแม่บ้านนะคะ ที่ทำความสะอาดห้องให้เพชร หันซ้ายหันขวาไปหาใครไม่ได้ละ ก็เลยส่งข้อความไปถามคนที่ช่วยทำความสะอาดให้เพชรว่า เธอรู้จักใครไหม คนที่จะนวดแบบนี้ให้เพชรได้อะ เขาบอก อ๋อ ฉันทำได้ เพชรบอก อ๋อ จริงเหรอ ถ้าทำได้มาเลย พรุ่งนี้ก็นัดกันจัดแจง พอมาถึงเขาก็โชว์เลยว่า อ๋อ เดี๋ยวเขาจะใช้เหรียญนี้นะ อุปกรณ์ที่เขานำมา เป็นอันนี้นะ แล้วโลชั่นนี้คุณโอเคไหม แล้วก็จะใช้เหรียญนี้ขูดนะ เพชรก็บอก โอเค ฉันเอาตามที่คุณมีเลย ทำยังไงก็ได้ ทำเลย คราวนี้พอเริ่มทำได้2ขีด ปึ๊ก ปึ๊ก เพชรร้อง เพชรร้องเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าขูดอะค่ะ การขูดใช้เหรียญขูดอะค่ะ ตรงรอย ตรงช่วงกระดูกของเราอะค่ะเพื่อนๆ คราวนี้พี่เขาก็เลยบอกว่าจริงๆต้องขูดเร็วๆไวๆนะ แต่ของเพชรเนี่ยเดี๋ยวทำช้าๆให้ ปึ้ง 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 จริงๆต้องขูดอย่างเงี้ย ปึ้ง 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 อะไรแบบนั้นค่ะเพื่อนๆ ความรู้สึกเมื่อวานหลังจากที่ขูดเสร็จใช่ไหมคะ 30 นาทีรู้สึกแสบร้อนหลังค่ะ รู้สึกบางอย่างอึดอัดแสบร้อน เพชรก็เลยโอ้ยเอายาฟ้าทลายโจรอัดไปก่อนเลยค่ะ 2 เม็ด ไม่ได้ทานพารา เป็นฟ้าทลายโจรนะคะ แก้ร้อนใน แก้จะเป็นไข้ตัวร้อนตัวอะไรรู้สึกร้อนๆหนาวๆ ก็ฟ้าทลายโจรค่ะ 2 เม็ด พอทานยาไปผ่านไป 1 ชั่วโมงก็รู้สึกดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ แต่รู้สึกแบบยึกยักยึกยักคันหลังอะค่ะเพื่อนๆ รู้สึกแบบฉันเป็นสิวที่หลังหรือเปล่า ฉันรู้สึกว่ามีแบคทีเรียที่หลังหรือเปล่า จึกจักจึกจักอะค่ะ ก็คืออาจจะเกิดการอักเสบ แต่ว่า ทนได้ค่ะ ลืมบอกไปนะคะว่าหลังจากขูดแล้วไม่ให้อาบน้ำ3 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าผิวหนังถูกเปิดแล้วเราไปอาบน้ำมันมีแบคทีเรียมันมีเชื้อโรคอยู่ในน้ำอ่ะมันจะเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่าย หลังจากขูดไม่ให้อาบน้ำ3 ชั่วโมงเพชรก็เลยไม่ได้อาบนะคะ จริงๆล้างหน้าเช็ดตัว แล้วก็นอนเลยเมื่อคืน ตื่นเช้ามาวันนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยถ่ายวิดีโอรอบของเช้านี้ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ เช้านี้รู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่เวลาเพชรพูดเพชรกำลังพูดอยู่เนี่ย เพชรจะรู้สึกว่าตัวเองมีลมออกเลอค่ะ มีอาการเลอ เขาบอกนะคะว่าจะเป็นเลอ อ้าว เป็นจริงด้วย จะเลอ เพราะว่าเราไล่ลมออก ไล่ลมออกก็จะเลอ เพชรเลอค่ะ ก็รอดูพรุ่งนี้นะคะว่าแผลรอยขูดทั้งหมดเนี่ย รอยขูดนี้จะใช้เวลากี่วัน เดี๋ยวเพชรจะมาอัปเดตค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย